Can't complain, I pass your lane. Yeah, I'm really number one, you can ask your mates. The probs know my name, I murdered the game like Esh, come fucking it up. Like Esh, come fucking it up. Like Esh, cunt, really fucking it up. I double my cup, I made it so the love and the stuff. I pursue. We gonna fucking black Benny Coop the next day.
มาเดตี
Shoot some hoops, I'm up next. She gets undressed,
โอ้ยไวไป 60 เมตร
on the dresser,
ไอ้สัตว์ลูบี้100 กว่าเมตร
she's like, this ain't
เฮ้ย
money, gave her the bird bath. Thinking if I didn't rap, she would've
ไอ้เหี้ย
Sold my soul to the game, it ain't the same in my range. Fuck a dust and nigga flames, yeah. Diamonds gone drip, making it rain. Fuck the foreign bitch,
มาฟักโต๊ด
in the name, nah. Yeah, we vicious, we doing missions. Pussy wet, got it dripping. Scottie Pippen always winning.
ไอ้เหี้ย
She loving an SJ. Said I'm from Adelaide, let's go and get the Ag Bay. Quick debit,
ไวเบ 64 หอย 30เศษ
we leg it. He said it, we said it,
หอย 104
word 5 letters.
ไวเบดองไวเบแดง2สวยอันนี้ไม่ ต้องการ
On my date line, but I could make time. Nothing but 50s and hundreds in my side. There's no way you can me, but you could
ไอ้ เหี้ย รูบี้170 เมตร
said I could get a high, but I can't fly. Call me Lil Yachty, only wanted it for one night. Stacks, no cap, roll facts, I'ma make tracks, make cash, big facts, I'ma hit that, roll back in the bands, I'ma drip, drip, got the Gucci on my lens. I really can't complain, I pass your lane. Yeah, I'm really
เนติมา
you can ask your mates.
พวงมาลัยล้อ
Murder the game like Esh, come fucking it up. Like
เออพวงมาลัยสวย7 ล้านว้าว
Eastwa, cuz 2020.
ขออีกอัน
No cap.
พวงมาลัยก็ล้อโอ้เครื่องได้อยู่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โคตรเยอะไอ้เหี้ยเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่วะเนี่ยพวงมาลัยกับล้อออกก็ยัดแม่กี่ล้านแล้ววะกล่องตี184กล่องโอ้ my god เอามา เอามาวันนี้กันนะเท่าไหร่เปิดหมดเลยแมวเปิดหมดเลยแมวกระเปิ้งไปเลยเปิ้งไปเลยเพชรน้ำมาหน่อยโอ้ยเพชรน้ำ18ก็ได้อยู่นะโอ้โหไอ้เหี้ยนี่เท่าไหร่50 200 18มาคนดูมาคิดกันมากูชอบนะครับ all in ผม all in ไปเลยตามใจคนดูเนี่ยมาคนดูอย่าเพิ่งไปไหนมาช่วยกันคิดก่อนเงินแดง2 ล้านให้รวมเป็น5 ล้านอะ5 ล้านบวกเอามาคนดูคิดว่าหน่อยนะ5 ล้านนะอ่ะเดี๋ยวกูเขียนก่อน 5M บวกปูนถุงเท่าไหร่วะถุง 4,000 ใช่ปะ 4,000 คูณ206บวก 800,000 800,000 803,000 830,000บวก เกาะตัวละประมาณตีว่า 7,500แล้วกันกลมๆ 7,500คูณ 425 3 ล้าน 3 ล้าน 2 3.2 M แล้วก็บวกปลาไอ้พวกนี้ไม่รู้ว่าไม่ค่อยคิดแล้วกันอันนี้มันเยอะมันน้อยอะ ไม้นี่มันน้อยอะคิดจะเหล็ก 10 แพ็ค แพ็คละหมื่น เหล็กแพ็คละหมื่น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 เจ็ด หมื่นหมื่นเจ็ด11 แพ็คอ่ะคิดก็ได้มา เหล็กอ่ะเหล็กบวกทองแล้วกันนะทั้งนั้นนะ ทองมันก็เหล็กเท่ากันคิด 16,000แล้วกันกลมๆ 16,000 16,000 3,000 3,400 3,500ก็35 แพ็ค 10 17,000คูณ35 600,000 เหล็กน้อยๆดีแล้วบวก 600,000บวกแสน copper กล่องละหมื่นเองอะได้10 กล่องก็100,000บวก 100,000เพชรเจ็ด อ่ะเราตีเป็นคู่ก่อนสองอ่ะ612ลบ264อ่ะแค่เพชรนะเพชรเม็ดละประมาณมันคู่ละ 2,000 กว่า 3,000 เพชรละเม็ด 2,000 อ่ะ348คูณ 2,000 700,000แล้วก็เป็นคู่อันนี้ 700,000นะเป็นคู่264คูณ คู่ละประมาณ 3,000 800,000บวก 700,000 800,000บวก 700,000เท่าไหร่วะ8บวก 7 10 ล้านห้า อ่ะบวก 1.5 M บวก 1.5 M กล่องตีกล่องละกี่หมื่นตอนนี้กล่องตีคนดูกล่องตีกล่องละกี่หมื่นตอนนี้ กล่องละกี่หมื่นวะ ได้ลดไหม ยังไม่ได้พี่ได้แค่ชิ้นส่วนมา2 อันนะพี่ กล่องตี 30,000มะตีไป 30,000กลมๆนะ 30,000คูณ184 5 ล้าน 5บวก 5.5 M โอเค แล้วก็พวกเหรียญแพทเหรียญแพทเหรียญ 30,000 30,000คูณ18 5บวก 540,000บวก 540,000บวก ไอเหรียญแพทนี่เหรียญละพันอ่ะอันนี้ 50,000 อันนี้ 200,000 250,000 250,000บวกอันนี้เตรียมกลมไป 400,000อันเนี้ยคิดง่ายๆนะอันเนี้ย เตรียมกลมเลยเนี้ยไม่รู้มากหรือน้อยอ่ะ 400,000 YB 64 เม็ด YB เม็ดเท่าไหร่วะเนี้ย YB เม็ดเท่าไหร่วะ YB เม็ดเท่าไหร่ YB 220,000ป่ะ240,000อ่ะ เอาเตรียมกลม230,000แล้วกันเนาะ230,000คูณ64 14 ล้าน15 ล้าน บวก 15M บวก เศษไข่มุกไข่มุกเป็นเท่าไหร่วะไข่มุกเป็นเท่าไหร่วะคนดู ไข่มุกเป็นเท่าไหร่วะ ไข่มุกเป็นเท่าไหร่วะ ว่าไม่ใช่หมื่นว่า60,000อ่ะเพราะก่อนกาชามัน80,000แสนอ่ะ ว่ามัน60,000อ่ะ60,000คูณ30 ล้าน8บวกล้านจุด1.8 M กันแตกอันเท่าไหร่วะกันแตกอันนี้หอยมันใช้5อัน ก็ประมาณ100ก็25อัน อันนี้เศษมันเท่าไหร่วะ ประมาณเศษละ20,000ได้มั้ง20,000ได้ป่าวะประมาณ20,000 20,000คูณ104 2 ล้าน บวกอีก2 ล้านมันตีแตกได้ใช่ครับแต่บวกมูลค่าไง เผื่อเราเอาไปขายเราไม่ได้เอาไปตีไง เราไม่ได้ไปตีเราไปขายไงการแตกอันเท่าไหร่วะ การแตกประมาณ70,000ได้ปะใช่ไหม อ่ะ20,000 70,000คูณ20 ล้านสี่ บวก 1.4 M บวก โอ้โห obsidian ไอสัตว์ตีเป็นเตรียมกลมเลยนะ1,200คู่นะเตรียมกลมเลย1,200คู่ คู่ละ 4,200ไอสัตว์ 4,200 4,200คูณ 1,200 คู่ 5 ล้าน เศษ2,000หรอ ใช่เหรอ บวก 5M เศษ2,000บ้าอะไรล่ะ เศษ2,000อะไรมันใช้5อันนึงอันนึงมันอันนึงมัน60,000ก็ต้อง60,000หาร6ดิถูกปะ60,000หาร6อันละหมื่น เศษอันละหมื่นอ่ะอันนี้ก็เป็นล้านสี่ก็ตีเขียนเป็นล้านเดียวนะ โอเคเปลี่ยนปรับไปแล้วปรับไปแล้ว ปรับไป25 ล้าน อันนี้5 ล้านมาแล้ว แล้วก็ไวเบ2เม็ดไวเบแดงเม็ดเท่าไหร่240,000ป่ะ240,000 240,000ก็เป็น480,000บวก480,000บวกกระสุนแม็กเท่าไหร่วะกระสุนแม็กเท่าไหร่วะ กระสุนแม็กเท่าไหร่วะ กระสุนแม็กเท่าไหร่ก็ดู40,000ได้ปะ30,000เนาะ30,000คูณ140 4,200,000 เครื่องเท่าไหร่ตอนนี้เครื่องเท่าไหร่วะ เครื่องเท่าไหร่วะ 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 เครื่อง2 ล้านเหรอ1.7 ล้าน อาเตียบวก 2M แล้วกันกลมๆเพราะกลัวไปสุ่มอีกพวงมาลัยเท่าไหร่พวงมาลัยเท่าไหร่ พวงมาลัยเท่าไหร่วะ เครื่องมัน2 ล้านบ้าอะไรมันอยู่ที่3 ถึง 5 ล้านแล้วไอ้บ้า เอาตีมกลมเป็น 4M แล้วกัน พวงมาลัยเท่าไหร่พวงมาลัยเท่าไหร่ พวงมาลัย6 ถึง 6 ถึง 8M ปะ 4M บ้าอะไรล่ะ พวงมาลัยมันแพง มันแพงกว่าชาวบ้านอ่ะ
บอกรักคนดูหน่อย
รักคนดูครับทุกคน มัน6 ถึง 8M เครื่องอ่ะเอ้ยพวงมาลัยมันแพง เอากูตีให้ 8M แล้วกันนะ กูเอาไปคราฟเองอยู่แล้วขออันนี้ไอ้ที่ขุดอันเท่าไหร่ที่ขุดอันละ500,000ปะ ที่ขุดอันละ500,000ปะ500,000 5 คูณ 5 5 คูณ 5 12 500,000ก็2.5 ล้านใช่ปะ500,000 คูณ 5 2.5 ล้าน บวก 2.5M บวก emerald เศษหนึ่งอันเท่าไหร่วะตีนี้ก่อน emerald อันละเม็ดตอนนี้เม็ดละ30,000 30,000กว่า 30,000ตีก็30,000กลมๆคูณ36 ล้านหนึ่ง เศษมันนั้นเท่าไหร่วะ 1M เศษมันเท่าไหร่วะ เมื่อก่อนมันเศษ25,000ตอนนี้มันตกละเศษเท่าไหร่เศษละ15,000ปะ15,000คูณ84 ล้าน 2 ล้าน 3 1.3M บวก ไอสัตว์นี่แหละไอเหี้ยพลูโตเนียมนั้นเท่าไหร่เนี่ย บอกรักคนดูนะรักคนดูอยู่แล้วครับพี่ พลูโตเนียมมันเท่าไหร่วะ อันละ200,000ปะ วัน180,000หรอ ไม่มันอยู่มันผมไม่ค่อยเหมือนลง180,000มันมา200,000นะ200,000 220,000อะไรพวกนั้นอะ ไม่เราอย่าคิดราคากาชาดิมันคิดราคารวมดิคิดราคากาชาทำไมอะ
ถ้ารอบนี้ไม่คุ้มคุณคิดถูกแล้วการตลาดจะทำให้คุณไปเติมรอบสองจะออกดีกว่า โล้นสมองเพชร
วาย200,000แล้วกันนะ200,000คูณ26 5.2 ล้าน บวก 5.2M รูบี้เม็ดละ15,000กูตีให้15,000 15,000 15,000คูณ170 2.5 ล้าน 2.2 ล้าน 5 2.6 ล้าน 2.6M โอเค เอามา คนดูมาคำนวณกันนะว่าเท่าไหร่ โลนสมองเพชรไหนเนี่ย5 ล้าน 5 ล้านบวก 830,000บวก3.2 ล้าน บวก600,000บวก100,000บวก 1.5 ล้าน บวก 5.5 ล้าน บวก 540,000บวก 400,000บวก 400,000บวก15 ล้าน บวก15 ล้านเสร็จบวก 1.8 ล้าน บวก2 ล้าน เอ้ย3 ล้าน 2 3 5 6 7 8บวก8 ล้าน เอ้ยเอา เอ้ยกูคิดผิดไอ้สัตว์เอาใหม่ดิ5 ล้าน5 ล้าน 8 5 ล้าน 8 3บวก 3.2 ก็คือ3 ล้าน 2 3 ล้าน 2บวก600,000บวก600,000บวก100,000บวก 1.6 ล้าน บวก6 ล้าน 6บวก 1.6 ล้านก่อน บวก5 ล้าน 5บวก 540,000เป็นบวกอันนั้นเป็น 940,000เป็น M หนึ่ง M หนึ่ง บวก15 ล้าน บวก 1.8 ล้าน บวกสะเป็น2 ล้าน 8 3 ล้าน 8 3 ล้าน 8 5 6 7 8 8 ล้าน 8 8 ล้าน 8บวก 480,000 480,000บวก 4.2 M 8 8.2 M บวก 8 M 16 16.2 16 ล้าน 2 แสน 16 ล้าน 2 แสน บวกอีก2 ล้าน 5 3 ล้าน 5 3 ล้าน 5บวก 1.3 ล้าน บวก 5 ล้าน 2เฮ้ย เดี๋ยวนะ ว่าคนดูต้องคิดแบบกูอะไรมา คนดู ดูนะ5 ล้าน 5 ล้าน 5 ล้าน ร้อยพันหมื่นแสน5 ล้าน บวก 5 ล้านบวก830,000ผมคิดให้ดูเลย ร้อยพันหมื่นแสน 5 ล้านบวก130,000บวก 6บวก5 ล้านบวก830,000บวก3 ล้าน 2ร้อยพันหมื่นแสน บวก3 ล้าน 2บวก600,000บวกอันนี้เป็น700,000บวก700,000ร้อยพันหมื่นแสน บวก700,000บวก1.5 ล้าน บวก1.5 ล้าน พันหมื่นแสน พัน ร้อยพันหมื่นแสนบวก1.5 ล้าน บวก1.5 ล้านบวก5 ล้าน 5พันหมื่นแสนล้าน5 ล้าน 5บวก5 ล้าน 5บวก540,000พันหมื่น บวก540,000บวก400,000พันหมื่นพันหมื่นแสน บวก400,000บวก15 ล้าน หมื่นสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน15 ล้าน15 ล้านบวก1.8 ล้าน ล้านแปด ร้อยพันหมื่นแสน ล้าน บวกล้านแปด บวก2 ล้านอันนี้บวก3 ล้าน5 6 7 8บวก8 ล้าน บวก8 ล้าน ร้อยพันหมื่นแสนบวก8 ล้าน บวก8 ล้านเสร็จ บวก15 ล้าน 4 แสน ร้อยพันหมื่นแสนล้าน15 ล้าน 4 แสน ถูกละ15 ล้าน 4 แสน บวกล้านแปด ร้อยพัน หมื่นแสนล้านบวกล้านแปดบวก 2M บวกนี้เป็น 3M 5 6 7 8บวก 8M บวก 8M ร้อยพันหมื่นแสนล้าน บวก 8M ไอ้คนดูเอามาคิดให้กูหน่อยดิอะเท่าไหร่เนี่ยมึงคิดให้กูหน่อยดิ ไอ้สัตว์กูชงกันเนี่ย มึงคิดดิเท่าไหร่ มึงคิดดิเท่าไหร่น่ะกูส่งมาแล้วมึงคิดดิเท่าไหร่ มึงคิดกูหน่อยดิเท่าไหร่วะ มึงคิดดิเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ ฮัลโหลเพื่อน
เออ ซื้อปืนมาเพื่อน
เท่าไหร่บอกเท่าไหร่
สำหรับเพื่อนก็19M ก็พอ
19 ก็ขายกันเท่าไหร่เอง
ตอนเนี้ย เขาขายกันเท่าไหร่อะไรตอนนี้มัน20บวกแล้วเพื่อน
ใช่เหรอมันไม่ใช่14 15เหมือนเมื่อก่อนแล้วเหรอ
เออ ไม่เหมือน
ได้เพื่อนเก็บ
ชามาแล้ว
ได้กันเพื่อนเก็บไว้เพื่อนเก็บไว้เดี๋ยวเราน่าจะเอาเลยขอปรึกษาพี่เกตแป๊บนึง
โอ้ได้ได้หรือพี่เกตก็ซื้ออีกกูขายให้คนอื่นแล้วงั้นน่ะ
ได้ มึงถือไว้ก่อนแป๊บนึงถือไว้ให้กูนี่แหละแป๊บเดียว65 ล้านเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ
มีข้าวสักกล่องไหม
ข้าวไม่มีเลยพี่ชายพี่เลิฟ นะพี่
ฝากจุบด้วยนะฝากจุบด้วยนะ
พี่เกตพี่เกต พี่เกตได้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค เท่าไหร่อ่ะ ไม่ราคากูเท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่คิดหน่อยดิดาบก็ได้ดาบคิดให้กูหน่อยดิราคาอะไร ไอ้เจ็ดเสร็จยังไปเจาะไป
จออะไรเพื่อนรวยเนาะเติมมาเท่าไหร่อ่ะรวยจังอ่ะ
มึงเติม 50,000 มึงเติม50,000ไม่ใช่หายทุเรศ
ขอตังค์มึงดิ กูไม่ได้เติมไม่มีตังค์โอ้โหมึงก็ไปหาเชื่อกูเติม50,000กูไม่มีตังค์เพื่อน
ฮะ มึงได้ก็ได้ กรอบว่าเกียร์น่ะได้เกียร์สามปะ
ไม่มีตังค์เพื่อจนเพื่อ
เอาสาระเจ็ดได้เกียร์
ไม่มีตังค์เพื่อ
สาม เรื่องของมึงอะ
ไม่รู้ได้เท่าไหร่ขอดึงได้ไหมล่ะเพื่อนที่ขุดอ่ะ
สามมึงอะมากกว่ากูขอมึงดีกว่า ไอ้ทุเรศ
ขอดึงได้ป่ะขอดึงได้ป่ะอ่ะขอดึงได้ไหม
ขออะไร
ที่จุที่ขุดอันหนึ่งขอได้ไหมอันเดียว
มึงอะได้เยอะไอ้สัตว์
ขอได้ไหมล่ะกูไม่เกี่ยวว่ากูได้หรือได้น้อยกูขอเงินหนึ่งอะได้ไหม
ได้เอาไปอันนึง เอาไปดิอันเดียว
ทำไมเสียงสิ้นหวังจังอะ
กูได้มาห้ากูได้กูเปิดกูเติม40,000กูได้มา5
ทำไมเสียงมึงสิ้นหวังจังอะ
อันมึงคิดว่าไง
อะทำไมเสียงมึงสิ้นหวังจังอะเวลากูขออะ
กูได้มาน้อยเดี๋ย
ฮะ
เอาไปได้ให้อยู่ห้าอันนึงให้ได้อยู่ให้ได้อันนึงอันเดียวนะ ให้ได้ มึงเปิดทั้งหมดได้กี่ล้านวะ
ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยไม่ได้เปิดอะไรเลย
มึงเติมเท่าไหร่นะสี่เท่าไหร่ฮะ
500 ลูก
50,000 ใช่ไหมของกูได้กูเติม
เดี๋ยวค่อยเติม 500 ลูกไม่ 5,000 บาท
39,000 39,500อ่ะ กูได้ 71.75 M 71 ล้านอ่ะ เดี๋ยวขอเอาของไปเก็บก่อน
เหรอ มีแค่ไหร่นะมีเท่าไหร่นะมีเท่าไหร่นะเงินทั้งหมดมีเท่าไหร่นะ
ได้ 71.75 M
กี่ล้าน เฮ้ย เฮ้ยรวยยังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูได้ไวเบมาเยอะอะไวเบแดงกูได้2 เม็ดเองมึงรู้ไหม
เออรวย